สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี การใส่ ไม้บรรทัดนะครับ แถบไม้บรรทัดในโปรแกรม Microsoft Word ของเราหายนะครับ อ่าอย่างตัวอย่างนะครับ ผมเปิด Microsoft Word มาปรากฏว่า เอ๊ะ จะสังเกตว่าตอนนี้ เอ๊ะไม้บรรทัดด้านข้างของผมเนี่ยมันหายไปนะครับ ทำให้เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ย่อหน้าเท่าไหร่อะไรยังไงครับ ดังนั้นวิธีใส่ไม้บรรทัดนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ให้เรามาที่แถบ มุมมองนะครับ เมนูมุมมองเนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นว่ามีช่องไม้บรรทัดอยู่ ให้เราขีดถูกที่ตรงไม้บรรทัดเนี่ยนะครับอ่า อันนี้จะเห็นว่าไม้บรรทัดเรามาได้นะครับ เราสามารถเลื่อนย่อหน้าเลื่อนอะไรได้แล้วให้เรา เราสามารถรู้ตำแหน่งไอ้นี่เราได้แล้ว นะครับเวลาเราเลื่อนอะไรพวกนี้ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการเอา ไม้บรรทัดกลับมานะครับ หรือว่าถ้าเราอยากเอาออกเราก็ติ๊กออกเฉยๆนะครับ มันก็จะออกไป ถ้าขีดถูกไม้บรรทัดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาใหม่ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ